จักแม่นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ตา แทงตาเลย
เป็นมาลงทงเทงมาเลยอ้าบ่วงคือแสงแท้อือฮึเอ้ย
อืม แซ่บเนาะ กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน
กราบสบายดีพี่น้อง <laughs>
<laughs> มื้อนี้มาพ้อกันแล้วเนาะ
กับซ่อง
ซองวานิดา
ดาพาแซ่บพี่น้องเอ้ยเมนูส้มแข้วพี่น้องมื้อนี้
มา มาแก้โตมื้อนี้พี่น้อง
มะม่วง
มื้อนั้นเจอแต่หมากส้มหมากหลอดเพิ่นบ่สุกคักมื้อนั้น มื้อนี้สุกอิ่มสุกแดงอ่องต้อง มื้อนี้หั่นรอบแก้โตบ่าวเคนว่ามาแก้โตใหม่ มื้อนั้นกินก็บ่เต็มที่ว่ะ
กับมะม่วงงามๆเลยพี่น้องเอ้ย
ให้มะม่วงอยู่หน้าบ้านอีกคือเก่านี่นะพี่น้อง
<coughs> พอดีกิน
อันนี้มะม่วงกสหรือมะม่วงกระสอบ่หมากน้อยๆตอนนี้มะม่วงกระสอผัดน้อยผัดมะม่วงอันแก้วผัดหน่วยใหญ่อยู่เฮือนนะพี่น้องเอ้ย
อ่า เกิดบ่ทันกันเนาะ
มีแจ่วสองแจ่วคือเก่าพี่น้องเอ้ยอันนี้แจ่วกะปิ เต็มถ้วยอุลูมา แล้วก็แจ่วปลาแดกพร้อม
เป็นบ่ได้คนๆพี่น้อง
ปูปาดพี่น้องเอ้ยนี่
มา
มา
คำแรกเด้อพี่น้องเด้อ
คือมาอันจวดกับสาววานิดากับบ่าวเคนเด้
ลืมเอามีดมาพี่น้องเอ้ย
อยากหยังกะบ่คืออยากหมากม่วงบ่คืออยากส้มนะพี่น้อง
นี่
คันว่าอยากข้าวก็คือว่าอยากกะท้องห้องจอกๆซื่อๆ
มาพี่น้องคำแรก
มาอยากส้มผัดน้ำลายแตกจวกๆได้พี่น้องเอ้ย
อือฮึ
คำแรกคำแรกเลยไปแล้วมันชอบบ่ดีได้บ่าวเคนนะคำแรกคำแรกก่อนเลยได้มื้อนี้มาพาพี่พาน้องมากินอยู่สวน อยู่แคมป์หนองป่าลมเย็นช่วยช่วย
เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้อง
อ่า สดเอาสาววานิดาสดเอา
อือฮึมะม่วงพี่น้องเอ้ย
อืมแบบนี้จึงแซ่บสุกอิ่มสุกอิ่มนะแซ่บพี่น้องทิ่มลงไปเลยเนี่ยทิ่มลงไปใส่แจ่วเลย
ม่วงกับสองหอมๆมา
<coughs> บ่าวเคนลองกินกับแจ่วกะปิมั้งแซ่บนะ
มักมะม่วงพี่น้องเอ้ยมา
สาวสาววานิดาแก้โตกินมังหลอดก่อนเหมือนเจอบัดใดก็หยีตาเนาะส้มมื้อนี้แซ่บละ อืม
ตอนนั้นมาถ่ายคลิปก้อยไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยอยู่นี่แหละบ่ได้ลงให้เบิ่งถ่ายแล้วผัดเสียงบ่ได้พี่น้องเอ้ยเสียงบ่มี
ไม่เบิดแบต
<laughs> โอ้จะว่าเสียดายแท้เสียดายว่า
แย่ก็แย่เอาเอง
เป็นหน่วยเลยพี่น้องเอ้ยม่วงกระสอบหอมคักนี่
หอมยางมันเนาะอืมลมเย็นช่วยช่วยมีแฮงขนาดกับบรรยากาศยามแลงแคมหนองแต่สิถ่ายภาพบรรยากาศแคมหนองให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ
มื้อนี้เอา
อืม
เมนูจวดมาฝากพี่ตอนน้องเด้อมื้อนี้เด้อ
หอมขนาดหอมหมกม่วงกระสอบเบาเคน
นี่พี่น้องเอ้ยอือฮึ
อืมถึงมาชมเหมือนเดิมแล้วอืมกัดคือเบาเคนกะเบาเคนคือบ่กัดหัวมันออกเนาะลืมเอามีดมาพี่น้องเอ้ยคุยแจวกะปิมึงเนาะเต็มเบ้าไป
นี่พี่น้องพอดีคำพอดีคำตัวลืมเอามีดมาพี่น้องเอ้ย
อืม
อือฮึโอ้
นี่ก็มันจะแทงตา
จักแม่นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
แทงตาเลย
เป็นมาลงทงเทงมาเลยอ้าบ่วงคือแซ่ครับแท้อือฮึ
อืม อืม
พี่น้องเอ้ย
แซ่บเนาะแซ่บคักเบิ่งลุยแจ่วปลาแดกมึงอืมอืมสดเอา
หอมหอมอย่างม่วงพี่น้องเอ้ยม่วงกระสอน้อยโอ้บรรยากาศเย็นคักอันนี้พี่น้อง
เบิ่งกินแจ่วผสมมึงแจ่วนี้ผสมกับแจ่วนี้
กะปิบ่
อืม
มาลองเลยเจียวกะปิพี่น้องอืม
ข้าวทาปันหึงอะ
เข้าท่าพี่น้องเลยแซ่บครับ อืม
เมื่อนี้ได้ญาติเข้าห้องน้ำกับเอาเคน <laughs>
อ๋อ
เบาเคนท้องบ่ดี
ลองม่วงใหญ่พี่น้อง
อืม
บ่มีมีดพี่น้องขออนุญาตเอาปากกัดเลย
อืม อืม
อืม
ใหญ่ล้าเนาะยังบ่ได้เข้าแกนเทื่อ มา
อ่ะพี่น้อง
ข่อยมักหลอดลงไปอีกพี่น้อง
ฝากพี่ตอนน้องเด้อคำนี้เด้อนะมาแซ่บๆเหมือนกัน
<laughs>
อืม
ข่อยเลยยังหัวเบาเขนฝากพี่ตอนน้องตลอดนะ บัดเพิ่นเมื่อเพิ่นเจ็บท้องเด้อ เมื่อบ่ไหวแล้ว
บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ กินเพื่อพี่น้องทุกคน อืม
พาลูกสาวมานำมื้อนี้พาลูกสาวมาเลาะหนองเพิ่นเลาะเลาะแคมคูหนองกับป้าเพิ่น คัก
นี่พี่น้อง ปลา นะ คือแบบ
เปลี่ยนท่านั่ง
สีมันจะตกหนองนะพี่น้อง <laughs> ถ้านั่งสิตกหนองนะ
นั่งก็นั่งบินบินหนอง คูบักใหญ่นั่งบินบิน อืม
ยางมันก็โส ม่วงก็โสหอมเลยพี่น้อง หอมครับ
บ่ะ แก้ตัวบ่หรือว่าหอบตกหอบอีกมื้อนี้ คือยังส้มคือเก่าอยู่
ลองมังรอดพี่น้อง
อืม น้องก็ คูบักใหญ่เฮ็ดคูบักใหญ่ เพราะว่าป้านเอา ฟากนี้เป็นห้วย ฟากนี้เป็นหนอง ฟากดินเจ้าของเป็น เป็นหนอง หึ เป็นไง
เผ็ดอะ
เป็นละ
มื้อนี้บ่าวเคนกินบ่ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ กินเป็นหมู่สาวนิดาเพิ่นซื่อ กินเป็นคู่เพิ่น บ่าวเคนท้องบ่ดีนะ กินบ่ได้หลาย ขนาดบ่ได้หลายเลยเนาะพี่น้องเนาะ ม่วงกระสอบมันเป็นจุกเลย
ใส่เอาใส่เอา มึงดู น้อยใหญ่นะ ม่วงหน้าบ้าน
อือฮึ หอมพี่น้อง
มื้อหน้าสิพาพี่พาน้องกินขากกมันนะ
นี่พี่น้อง
เสียงเพชรเบาเคนแล้วมาเข้าในหูสาววานิดาเนี่ย จุจาจุจา
ปานเสียงงูเห่าเนาะ <laughs> วูดวาดวูดวาดเนาะพี่น้อง โอ้ว่าไฟย่างมาไกลๆงูแถวไหนเด้วะ มาฮ้องแต่นี่
ว่า
แจ่วกะปิ หอมพี่น้องเลย
หอมกะปิเนาะ
หอมกะปิ
อืม กัดเบิ่งหมากม่วงแก้ว
เผ็ดๆพี่น้อง คนละฟิว ขอนั่งเบิ่งสาววานิดาเพิ่นกินพี่น้อง
อืม
เป็นไง
เจ้าโต๊ะ แซ่บ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ สาววานิดากับบ่าวเคนนะ ให้ สาววานิดากับบ่าวเคนให้ฮอด พันซับไวๆ นี่หาก็ได้ห้าร้อยพี่น้องเอ้ย
หากนมาได้ครึ่งทางพี่น้อง <laughs>
ไปพี่น้องมายังส่งมาก ให้เบิดซะ
กัดซะ
แล้วพี่น้องสิว่าโอ๊ยบ่กินเข้าไปเฮ็ดหยังบ่เข้าไปถ่ายให้หยัง
นั่ง นั่งเบิ่งละล่าก็บ่เป็นเพิ่นว่า
อืม
นั่งเบิ่งละล่าก็บ่เป็น เห็นสาววานิดากินแล้วก็ ต่อยไปต่อยมาแล้วก็เอาอีก อืม หมากนี่เขาแก่ละ คนลูกหมู อืม
<coughs>
<laughs> ลูกหมู ลูกสาวกะ
มาพี่น้องเอ้ย
สาววานิดาสิลุยหมากนี่เห็นเบิด เอาลงรออยู่นี่สี่ห้าหมาก โอ้ เบาๆเด้อ เข้าห้องน้ำนะเบาๆเด้อ <laughs> อย่าใช้เสียงดัง <laughs> อืม ถึกลอก ถึกลอก รอบสองแล้ว ว่าว่า มีแต่หน่วยสุกอิ่มแล้วว่าเอาให้เนี่ยมีแต่หน่วยคักๆว่าซั่น <laughs> กินก็ยังเหมือนเดิมอีกอยู่
มื้อนี้กินแบบชิลๆเด้อพี่น้อง กินแบบธรรมชาติเลยมื้อนี้
อ่า ในมันก็ ลึกไป แถวข้างๆเลย ให้มันป่ง ป่งแถวคันคูหนอง แล้วจึงจะได้มาเก็บกิน
อิ่มแล้วบัดนี้
อืม
เบิ่งสาววานิดากินก่อนพี่น้อง
อืม ยังแซ่บอยู่
ว่าเบิ่งสาววานิดากิน คือไง ส้มบ่
อืม
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง
เจอหมากส้มก็ส้ม
ธรรมชาติงามคักเลย เย็นพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วพี่น้อง ไป พี่น้องทางใดไปเฮ็ดเวียก อยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเนาะเตรียมสิกลับบ้านกลับช่องก็ ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ กลับมาบ้านมาเรือน กลับมาลิ้นบุญ บ้านเรา
ไอ้น้องคนลาวเฮาไปที่ทำงานอยู่ฝั่งไทยกะ เตรียมตัวสิกลับมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ขอให้ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนก็ให้ขอให้มีอันนั้นพี่น้องเอ้ยโอ้สามีเด้อเอ้ยขอมีโชคทางด้านการเสี่ยงดวงเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย <coughs> ได้ไหมเด้อแบบนี้
ให้ถึกลอตเตอรี่ให้ถึกเลขหกโตหมดซุผู้ซุคน ได้เงินหลายก็มาปันสาวนิดากับบ่าวเคนแหน่ <laughs> พอได้มีเงินเฮ็ดคลิปต่อๆไป
อืมนี่มึงดูหมากสามเหลี่ยมตัวนี้ต้องหวานอืม
เป็นไงคักบ่
สุดจัดอืม
อืมสาวนิดามักมักรอดแฮงพี่น้อง
หวานอืมหวานป่ะตัวนี้ตัวนี้หวาน
นี่
อืม
หวาน
มาเบาเคนมาหวานมากนี่ลองเบิ่งของเบาเคนก่อน
หวานแท้รับประกัน
อืม
นี่ก็หวานนะ
อืมอืมมาเอาส่งมากนี่ภาพเดียวเลยปิดท้ายส่งท้ายให้พี่ให้น้องปิดท้ายคลิปส่งมากสาววนิดาก็อยากอยู่คือกันเมื่อแรงนี่จะไผ่เป็นไผ่แล้วแลนเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> มาพี่น้อง
เป็นไง
หวานจ้วยๆอืมแต่วันนิดากินเบิดฮอดแหละสามสิบหมากโอ้แดงจะเพือกทางนั้น <laughs> ดึกลงไป
มาพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนก็ขอขอบใจพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามแต่ต้นจนจบคลิปเนาะแล้วก็ฝากช่องวานิดาพาแซ่บเด้อพี่น้องฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาววนิดากับบ่าวเคนเด้อ
ฝากคอมเมนต์ติชมเข้ามานะพี่น้องเอ้ย
แมน
ตัวใดบ่ดีตัวใดบ่ถูกก็สามารถติชมได้พี่น้องเอ้ยเพื่อให้สาววานิดากับบ่าวเคนไปปรับปรุงใหม่
แมน แล้วก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ
ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย
สบายดี